ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Elite วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังสายลุยสุดคลาสสิกที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดในปี 2026 กับ V150 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ทันสมัยแต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งดุดันในแบบต้นฉบับเอาไว้อย่างครบถ้วน รถถัง V150 ถือเป็นหนึ่งในรถสายลุยที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกมายาวนาน และในเวอร์ชั่นใหม่นี้มีการยกระดับทั้งในเรื่องของระบบอาวุธ การป้องกันและความคล่องตัวอย่างน่าประทับใจ V150 รุ่น 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ตั้งแต่โครงสร้างภายนอก โดยยังคงรูปทรงที่แข็งแรงพร้อมปรับปรุงระบบเกราะให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการใช้วัสดุเกราะผสมแบบคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบากว่าเดิม แต่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนถึง 40%ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ข้ามสิ่งกีดขวางหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ง่ายกว่าเดิม จุดเด่นของ V150 ใหม่นี้อยู่ที่ระบบปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรที่สามารถหมุนได้ 360 องศาพร้อมติดตั้งระบบเล็งอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังหรือปืนกลร่วมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ การเปลี่ยนอาวุธหรืออุปกรณ์ทำได้ง่ายและรวดเร็ว ส่งผลให้ V150 รุ่นนี้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่ลาดตระเวนการควบคุมฝูงชนจนถึงการสนับสนุนทางยุทธวิธีในแนวหน้า ขุมพลังของ V150 ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่ กำลังเครื่องยนต์สูงสุดถึง 400 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งในพื้นที่ลุยได้อย่างสบาย ความสามารถในการวิ่งผ่านน้ำความสามารถในการปีนไต่และการทรงตัวบนทางลาดชันถูกปรับให้เหมาะสมกับยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างแท้จริง ภายในรถยังเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือมากยิ่งขึ้น มีระบบฟิลเตอร์กรองอากาศในกรณีที่เจอสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมี หรือควันพิษระบบควบคุมภายในทันสมัยแบบดิจิทัล มีจอแสดงผลข้อมูลการทำงานของรถและอาวุธอย่างครบถ้วน พร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นสถานการณ์รอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้น เรื่องความปลอดภัย V150 ปี 2026 ยังติดตั้งระบบตรวจจับการถูกล็อกเป้าโดยเลเซอร์ พร้อมระบบปล่อยควันพรางตาอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถหลบหลีกจากอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบป้องกันการระเบิดจากด้านล่างที่ใช้เทคโนโลยีรูปแบบเดียวกับในรถหุ้มเกราะสมัยใหม่ V150 รุ่นใหม่นี้ยังสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง 6 นายแบ่งเป็นพลขับพลยิงผู้บังคับบัญชาและทหารเพิ่มเติมอีก 3 นายในห้องโดยสารตอนหลัง โดยภายในมีที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภัยและระบบดูดซับแรงกระแทกที่ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บหากรถโดนแรงระเบิดจากด้านล่าง ความยืดหยุ่นในการใช้งานของ V150 ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนชายแดน ป้องกันพื้นที่สำคัญ หรือแม้กระทั่งในภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่ต้องใช้รถหุ้มเกราะที่สามารถวิ่งได้ในทุกภูมิประเทศ แม้จะเป็นรุ่นใหม่ปี 2026 แต่ทีมวิศวกรยังออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่าย มีระบบแจ้งเตือนการบำรุงอัตโนมัติ และสามารถตรวจเช็คผ่านระบบออนไลน์ได้ ทำให้การซ่อมบำรุงและเตรียมพร้อมภารกิจในแต่ละครั้งทำได้รวดเร็ว ลดเวลาหยุดทำงานและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง เสียงของเครื่องยนต์ V150 ใหม่ยังเงียบลงกว่ารุ่นก่อนก่อนทำให้เหมาะกับภารกิจลอบปฏิบัติการหรือเฝ้าระวังอย่างมาก การปรับแต่งช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่ยังช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลดแรงกระแทกต่อลูกเรือภายใน ในส่วนของเทคโนโลยีปฏิบัติการทีมพัฒนาได้รวมระบบ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประเมินภัยคุกคาม การเลือกเป้าหมายหรือการวางแผนหลบหลีก หลายประเทศที่เคยใช้ V150 รุ่นก่อนต่างเริ่มหันมาจับตามองและทดสอบ V150 ปี 2026 รุ่นใหม่นี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยราคาที่คุ้มค่าสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายและความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศทำให้ V150 กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับรถหุ้มเกราะยุคใหม่ สรุปแล้ว V150 รุ่นปี 2026 คือตัวแทนขององค์การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของรถหุ้มเกราะล้อ ที่ผสานความแข็งแกร่งความเร็ว และเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะภารกิจรุกหรือรับรถถังรุ่นนี้พร้อมเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ของทุกกองกำลังทั่วโลก หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Auto Elite เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่ และอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ